Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า DanMachi Battle Chronicle นะ คนดูนะโคตรโหดโคตรตรึงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเกมแบบว่าแนวต่อสู้นะฮะท่านผู้ชมนะ จากทาง ลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับจากทาง IP นะฮะท่านผู้ชมนะก็เกม 3D RPG นะฮะท่านผู้ชมนะ 3D Battle RPG นะครับ ตัวนี้นะครับใครที่เคยดูอนิเมะเรื่อง มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจี้ยนเนี่ยอาจจะเคยคุ้นชินนะครับกับเจ้าตัวเกมนี้นะคุณดูนะเปิดได้ใน iOS แล้วก็ Android เลยนะครับท่านผู้ชมนะรูปแบบการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมันก็เหมือนเกนชินลงดันนะคุณดูนะนี่มีระบบตัวละครต่างๆสกง skill มีให้หมดเลยนะครับคนดูโคตรโหดโคตรตึงใช้ skill สักหน่อย นี่อย่างเงี้ยละโยนระเบิดไปตึงๆ ซับเลยเด้ซับเลยเด้โคตรโหดโคตรตึงเอาว่า ไปลุยเลยครับพี่ นี่นะท่านผู้ชมนะ ซึ่งเจ้าตัวการ์ตูนเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกนะใครที่เคยดูมานะครับสนุกจัดๆเลยนะผมบอกเลยการ์ตูนนี่ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะไปลุยเลยครับพี่ นี่เป็นไงล่ะ firebomb skill สักหน่อย ตึงเปียตึงเปียเลยนี่อะดิ โคตรโหดโคตรตรึงคนดูนะฮะลิงก์โหลดเจ้าตัวเกมนี้นะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังหาเกมมาเล่นอยู่นะครับเกมนี้นะสนุกนะผมบอกก่อนนะครับ
心配してくれてありがとう。
แล้วก็เจ้าตัวเกมนี้นะมันสามารถที่เล่นแบบว่าในส่วนของ story ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องได้ด้วยนะท่านผู้ชม ในส่วนของ story แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว ออนไลน์ได้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปเล่นในส่วน
また神様の
ของออนไลน์ให้ดูนะท่านผู้ชมนะมันจะมีส่วนของ quest นะก็คือเนื้อเรื่องกับในส่วนของ arena นะเราสามารถที่จะอัปเกรดตัวละครอะไรพวกนี้ได้หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วนนะครับท่านผู้ชมนะก็คือตัว adventure หรือว่านักผจญภัยเองนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ในส่วนของ ตัวช่วยเหลือนะท่านผู้ชมนะตัวช่วยเหลือจะเป็นพวกนี้นะครับ โคตรโหดก็ตึงแล้วก็เป็นการ์ดนะการ์ดก็จะมีให้อัพอะไรพวกนี้นะครับได้อยู่นะฮะมาก็ดูเดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบออนไลน์ดูนะเป็น arena นะครับมันจะมีอยู่2โหมดหลักๆนะครับโหมดในส่วนของเก็บ stone ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สีม่วงนะครับกับในส่วนของ Battle Arena นะท่านผู้ชมนะมาเราจะมาลองเล่นในส่วนของเก็บ stone ให้ดูนะครับไปโอเค let's go let's begin เราสามารถจัดตัวเข้ามาได้นะกด set up ตัวเข้ามานะครับเพื่อเล่นได้นะฮะโคตรโหดโคตรตรึงไป let's go มาว่ามาว่าโคตรโหดโคตรตรึง ที่จริงกะว่าจะไปเล่นออนไลน์นะแต่ว่าเหมือนออนไลน์มันกำลังเน่าอยู่นะครับเซิร์ฟ <laughs> เลยมาเล่นปกติก่อน
私ももっと
โคตรโหดโคตรตรึงนี่เอาดิ มาดิครับฟูเว้ย ตึงอยู่นะตึงอยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะมีระบบแบบว่า damage รวมด้วยนะคุณดูนะมันมีหลายตัวให้เล่นนะครับนี่สกง skill ได้นะครับเวลาเล่นนะฮะแล้วแต่เรานะว่าเราจะเล่น auto ไหม เอาว่ะเอาว่ะผีร่วงผีบ้าว นี่เป็นไงล่ะ ถึงจะจัดเอาเป็นพระเอกเราดีกว่าพระเอกเรามัน skill แรงนะครับท่านผู้ชมนะตีบวกก่อน
冷静になるのよ。
skill เสริม assist โคตรหล่อโคตรตรึงบอกเลยนะลง buff นี่ มานี่เอาดิเอาดิเราสามารถ dash หลบได้นะส skill อะไรพวกนี้นะครับ นี่เป็นไงล่ะตุยครับ โคตรโหด ตรึงเกินปุยนะ เอาว่ะเอาว่ะด่านต่อไปนะฮะ ไป ไป let's go นี่นะมันจะมีระบบ power อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ ไป set off ครับ เชดเอาว่ะ โหดจัดจัดโหดจัดจัดคนดู ไฟเยอะบอมเด้อ ตัวเอกเรานี่ผมจำได้นะผมดูแค่2ภาคนะครับแม่งตัวเอกเราแบบไปหลงรักกับสาวนะคุณดูนะ หลงรักกับสาวหลงรักกับสาว สาวคือแบบว่าเป็นอัศวินนะฮะ โคตรหล่อโคตรตรึง เอาดิเอาดิ สับเลยนี่ ไฟยาบานะ เป็นไงล่ะ โคตรโหดโคตรตรึง จบด่านแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ very easy ด่านต่อไปเดี๋ยวเรา very good นี่ตึงจัดจัดว่ะพี่ ด่านต่อไป episode 5นะฮะ Connect Detail โอเคอันนี้บางด่านมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้นะ เป็นอนิเมะอะไรให้ดูเฉยๆนะครับ นี่เมื่อไหร่เราจะได้ชุดไอ้ตัวนี้มาใส่บ้างวะแม่งเอ้ย สิงว่ะ ว้ายเอาดิ สคริปต์ โอเค wave ที่8 unlock แล้ว เจอกับบอสใหญ่นี่มาเฮ้ยรอบนี้น่าจะเป็นไอ้นี่นะนี่ ให้เราได้ลองเล่นดูนะท่านผู้ชมนะ training หรือเปล่าวะ มาแล้วว่ามาแล้วว่า เอ๊บอย อีกก่อนนะครับไป let's go ลุย อันนี้ไม่สามารถเล่น auto ได้แล้วนะผมต้องคุมมือเองนะครับคนดู มาดิ เฮ้ย อันนี้จำได้เวลามันตั้งการงี้ skill ไปหน่อยดิ skill เอาให้เกาะแตก เออ แม่งกอมันไม่แตกว่ะโหตีแทบไม่เข้าเลยคนดูนะ เอาจริงดิ ดาบตัวนี้โหดาบใหญ่
覚悟しな。
นี่เลยครับ
暗いな。
นี่เลยครับสวยเบรกเรียบร้อยแล้วสับเลยดิขอแตกแล้ว
行くよ。
skill ใช้ให้คุ้มค่าคนดู ใช้ให้คุ้มค่า โกนโหดโคตรึง
これだから戦いは楽しいんだ。
โหกางเกงในตัวเดียวด้วยประเด็นน่ะ อย่างสวยอย่างสวย ไปต่อฮะ เพจต่อไปให้อันนี้อีกแล้วเหรอ training เราจบไปแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ battle อ๋อนี่เราต้องเล่นตรงนี้ เฮ้ยเราเล่นผ่านอย่างว่าเมื่อกี้นี้ chapter 10ดิ อ๋อ battle 10อยู่นี่อยู่นี่โอเคเมื่อกี้นี่ training ผ่านไปแล้วต้องอันนี้อ่ะไป let's go เสร็จขอให้ผมไปอัพตัวละครก่อนนะคนดูนะขออัพตัวละครแป๊บ ไม่รู้เราอัพตัวละครได้เพิ่มหรือยังนะฮะ
ダンジョンで無茶は禁物です。
quest daily รายวันก่อน
あの
น่าจะรับของมาหมดแล้ว มีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันเด้อคนดูเด้อ ยังรอยังตรึงอะ
どうでしょうか。
อัพของโอเคออกมาอัพซะหน่อยนะครับคนดูนะ
やりました。
โคตรหล่อโคตรเท่ ใน arena quest ตรงนี้
特別な依頼が来ているみたい。
มาออกมาอัพครับคนดูนะอัพเกรดของสักหน่อยเว้ยอัพเกรดสักหน่อยไหนดูดิ อัพตัวหน่อยเราจะอัพไม่คือในเกมเนี่ยมันจะมี rank บอกอยู่นะมีในส่วนของ UR กับ SSR นะ SSR นี่จะเป็นแบบ rank แบบ rank ปกตินะครับไม่ใช่ rank ปกติจะเป็น rank ที่ดีขึ้นกว่า SR นะ SR จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคนดูนะส่วน UR จะเป็น rank ที่โหดกว่านะครับคนดูโคตรหล่อโคตรตึงเอาว่า ไหนดูดิ อัพตัวอื่นบ้างนะฮะคนดูนะ อัพตัวรักเราก่อนมันพระเอกเรามันต้องหล่อเท่ก่อนสิ skill อัปเกรดนี่ไง เฮ้ยอัพได้แล้วว่า ulti ลงเลยครับ ยังรอยังตรึงมาว่าไหนอัปเกรดดูดิ เมื่อกี้อัพ skill ไปแล้วเนาะคุณดูเนาะอัพตัวยังอัพไม่ได้นะ limit break ไม่ได้ตรงนี้เรายังขาดของอยู่ไปหาของดีกว่านะนี่อย่างนี้ go to เล่นแบบ hard ไปเลยดีกว่า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @RichmanShop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มี 2 อันอันนี้ get ไปแล้วเหรอ get clear เฮ้ยไอเนี่ยต้องการไอเนี่ยผมว่าคิดว่าต้องใช้นะคุณดูนะ ไป let's go set off ครับ damage ละ 12,000นะทีมเรานะ ผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับน้องๆโคตรโหด ไปอีกเสื้อ auto เลย นี่เอาดิ แอสเซยเอาว่าตึงจัดจัด โคตรหล่อโคตรตรึง มาว่ะมาว่ะนี่เจอกับบอสว่ะเรามาล่าของอัปเกรดของเฉยนะอัปเกรดตัวละคร เอาดิเอาดิอุ้ย ตีบวก skill ก่อนผมว่าผมต้องอันนี้คุมเองนั่นแหละคุมตัวเองนั่นแหละคนดูนะ สวย
援護しかした。
skill เคลียร์กันครับ
私のために一緒に倒そう。
มาดิอุ้ยลบได้ หลบครับ แทงคนดูสวยหลบครับ นี่ไงตวัด แต่ก็สู้พระเอกเราไม่ได้อ่ะคนดูนะ skill แม่งแรงกว่า หลบครับเฮ้ย อยู่เลือดสักหน่อยครับ นี่เลย ลง skill ครับ ตีบวกซับเลยทีเดียวแตก โคตรโหดโคตรตรึง
少しは強くなれたかな。
เอาว่าตึงเปรี้ยเลยว่าตึงเปรี้ยเลยโอเค รับของฮะ นี่ battle ไปแล้วนะ battle 2เฮ้ย today 3วันนี่เล่นได้3รอบแล้วนี่ดูจากทรงแล้วนี่เดี๋ยวผมกลับไปดูเล่นซ้ำได้อีกแล้วนี่ดูจากทรงเฮ้ย มันต้องซ้ำๆย้ำๆดิหาของนะคนดู <laughs> ว่าแต่ฮิก มาว่ะ very good bro auto เลยฮะ ไม่เอา auto ดีกว่าผมเล่นเองดีกว่านะ เล่นเองไวกว่า auto มันชอบหลอนๆนะ skill สวย เกียร์ครับ ลงก่อนครับตีบวก ถ้าตีบวกแม่ง โคตรเบิ่ม ไปพุ่งไปฮะ โคตรรอ มา skill เฮ้ย โอ้โห เกือบลบไม่ทันคนดู มาแล้วครับตีกระโปก
ここだね。
สวย
援護します。
skill ครับ นี่เป็นไงนะโยนระเบิดไปฮะ
ここだね。
แทงแทงสวยหลบครับ
やらせてもらう。
นี่ดิ ไปอีกเราตีเข้าแรงกว่านะนี่ลง buff ก่อน
冷静になるのよ。
skill ครับสวยหลบฮะ อุ้ย แรงจัดจัด เอาว่ะเอาว่ะซอยซอย ดาบไปอีกแม่งเล็กนิดเดียวแต่โคตรโหด
無事に終わりましたね。
นี่
怪我はないですか？
心配してく れてありがとう。
rank up ครับเฮ้ยได้ของมาแล้วว่าโอเค ไอ้นี่การ์ดเนี่ยไว้ทำอะไรวะเนี่ยผมถามนานแล้วเนี่ย level up แล้วว่ะ CP ไป let's go นี่มาหาของนะไปอัพตัวละครก่อนแป๊บนึง
本日のダンジョン
ไหนอัปเกรดนะอัปเกรดพระเอกแล้วก่อนนะครับ โอ้โหไม่ ยังไม่ได้อะคนดูนะ limit break เนี่ย ยังขาดอีกหลายอันเลยนะฮะท่านผู้ชม เอาว่ะ ลองดูของกันนะเดี๋ยวไปหาสุ่มก่อนดีกว่า สุ่มอยู่ไหนว่าสุ่มกาชา Welcome to beginner เฮ้ยยังไม่ได้รับอันนี้เลยสวย รับของรายวัน shop อยู่นี่โอเค
ほらほら、もっと。
เฮ้ยอ๋อนี่กัญชานี่กาชาอยู่นี่ไม่ใช่กัญชากาชาพูดผิด สุ่มตัวละครสักหน่อยละกัน นี่นะฮะท่านผู้ชมนะเราจะสุ่ม รายวันสักหน่อย10 อันเลยละกัน เฮ้ยมันมี exchange ตัวนี้คืออะไรวะ
最近調子はどうだろうか。
ตัว UR เหรอ
悩みがあったら相談するのだぞ。
อ๋อ เอาว่ะ สุ่ม10 อันเลยดิ มา โอ้โหย แม่งยังเกลือ <laughs> เฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะเฮีย โอ้โหหมดตูด เกลือจัด10 ใบไปแล้วคนดูมาอีกรอบหนึ่งได้อีก เฮ้ย นี่โอ้โหนี่ก็เกลืออีกรอบหนึ่งไม่มี UR เลยไม่มีตัว ลงมาเลยว่า ซิงซิงซิงเกลืออยู่นะนี่ดูก่อนนี้คนดูเข้ามาดูก่อน โอ้โห เกลือจังวะ โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกมDanMachi Battle Chronicle นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปโหลดมานะท่านผู้ชมนะมีให้เล่นทั้ง iOS และก็ Android นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเด้อเราเจอกันใหม่คลิปหน้า
神様にもらったこのナイフ、本当に嬉しかったな。
bye จ้าเธอเตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย